กินที่มันขมสิ
โอเค สวัสดีหน่อยครับลูก
ไหม
สวัสดีครับ วันนี้นะคะมากินข้าวนอกบ้านกัน นานๆค่ะ จำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ที่เราออกมากินข้าวนอกบ้าน พี่น้องที่เบสก็มา พาแม่มานะคะ กับข้าวร้านนี้อร่อยมาก เราก็จะสั่งมีผัดเผ็ดหมูป่านะคะ ไม่แพงด้วยนะคะทุกคน นี่ต้มยำกระดูกอ่อน ลาบเป็ดนะคะ แล้วก็ทอดมันปลา ส้มตำเนี่ยอร่อยมากขอบอกว่าถูกใจมากๆ อร่อยมาก
ข้าวไหม
ฮะ
ตรงนี้อ่ะ
น้องเอ๊ะข้าวไหมลูก
ข้าว
เอาข้าวไหม นี่สั่งมาอีกหม้อนะลูก
อ่ะ
อาจารย์มารับดิ
เนี่ยค่ะไปไหนก็คือขาดไม่ได้คือส้มตำ
เอาช้อนเขี่ย
เราเดินทางเนาะ นี่นะคะ ส้มตำ
เด็ก
เสยผม
ไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อย แล้วต้นหนูไปไหน
อะไร
แล้วต้น
นี่นะคะทุกคน หมูป่า
นะครับแครอท
ลาบเป็ดเนี่ยสุดยอดมากค่ะที่นี่ร้าน
กินเรียบ
เขาเรียกว่าร้านอะไรนะลูกโฆษณาให้ด้วย
นี่ยกไปเลย
สวนเสวยนะคะ
นี่ยกไปเนี่ย
อ๋อ โอเคครัวสวนเสวยนะคะ
หัว
ใช่ ที่นี่อาหารอร่อยมากแล้วก็รวดเร็วมากค่ะสั่งไปแป๊บเดียวได้กินแล้วอ่ะใครหิวหิวมานี้ต้องมาร้านนี้เลยนะคะ ครัวสวนเสวยนะคะ
อยู่จังหวัด
อะไร
ชัยภูมิ
อำเภออย่างอำเภออย่าง
แครอทก็
เลยอำเภอละเวมาหน่อยเดียวค่ะ กินผักด้วยเหรอ
ไม่คิดดีดี
ไม่ดีแล้ว
ดี
ได้ดีครับ พ่อถักมาหาหน้าให้หน่อยใส่ โอเค
อืม
วันนี้นะคะก็ได้ชุดจากพี่ที่น่ารักนะคะส่งชุดมาให้ไม่เคยใส่ชุดหวานๆนะคะก็เลยใส่ออกมา ทานข้าวนะคะทานข้าวนอกบ้าน สวัสดีนะคะ ก็ ให้ดูว่าวันนี้เรากินข้าวนอกบ้านกัน อาหารอร่อยมากค่ะ เนี่ย
หมูป่าหมูป่า
สุดยอดเลยผัดเผ็ดหมูป่าเนี่ยสุดยอดมากเลย
อร่อย
อย่าถ่ายเห็น
อร่อยค่ะน้องเอ็กซ์ด้วยอ่านถ่ายน้องเอ็กซ์ด้วยน้องเอ็กซ์บอกท่านผู้ชมด้วยค่ะลูก
จะมีเด็กข้างหลังด้วย
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมูป่าอร่อย
มากค่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
มันอยู่
อะไรไหม
อา
อืม
เชิญนะคะใครมาเที่ยวชัยภูมินะคะทุกคนแวะได้นะคะ แวะที่ร้านนี้ได้นะคะอาหารประทับใจมาก โอเค
ยังไงเบสปู
ครับ เอาแล้ว
โอเคนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ฝากติดตามช่องแม่นก พวกน้องผู้พันครับ
เพจแล้วก็ช่อง YouTube อะไรลูก
นั่นคือชุดนกเพื่อเลยครับ
พูดดีๆสิ
โอเค นกประเสริฐเดช
พูดดีๆสิ
ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายอากาศดีค่ะวันนี้อากาศดีมาก นี่นะคะ ร้านนี้อยู่ติดถนนเลยนะคะ
ไม่ต้องเอาไปลง
ใช่มองไปรอบๆจะมีแต่ป่า สวยมากบรรยากาศดี
เอาแบบไหนน้ำบอก
ค่ะบ๊ายบายนะคะ
ย้ายเอาไปไกล